ไปไม่ไหวหรือไงนะฮะ พนมเห็นไก่ผมไหมฮะ มาจากทางไหน มาไงไปไงเลยฮะ เงาวับเลยนะ หน้าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยมาแล้วนะเราเนี่ย หวงด้วยนะมึงแหม ยัง ไม่สลดนะมึงอ่ะ ไปไม่ไหวหรือไงนะฮะ พนมเห็นไก่ผมไหมฮะ มาจากทางไหนเนี่ย มาไงไปไงเลยฮะ เงาวับเลยนะ หน้าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยมาแล้วนะเราเนี่ย ไก่กู เหลือแต่ขน กูจะต้องกลัวมึงไหมเนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิม ไอ้นม หัวมึงอยู่ไหนเนี่ย ฝากข้าวไปให้โต้งในท้องด้วยนะ ฝากด้วยนะสุขอนันต์ เฮ้ย เช้าแล้ว นอนกินบ้านกินเมืองกับมึงนะโต้ง กินข้าวลูก ไอ้โต้งโอ้ย โกรธอะไรกูเนี่ย โอ้ย กูเรียกกินข้าวฝากข้าวไปให้ลูกกูด้วย หวงด้วยนะมึงแหม ยังไม่สลดนะมึงอ่ะ
เราตั้งใจจะไปให้อาหารไก่อยู่แล้วครับ ก็เดินไปรอบแรกอ่ะเจอคือตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ถ่าย ที่เราเดินไปเนี่ย เราสังเกตแล้วว่าเอ้ยทำไมมันเงียบผิดปกติ ก็เลยชะโงกไปดูโอ้โหเรียบร้อย ได้คือนี่มันเหตุการณ์น่าจะประมาณ3 ครั้งแล้วครับ ครั้งที่3เราก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตกใจอะไรเท่าไหร่นะก็คือเหมือนจะชินนั่นแหละ เราก็เลยเอาไงดีวะ ไหนๆก็มาแล้วก็ หยิบโทรศัพท์มาถ่ายเดินอีกรอบนึงแล้ว ก็คือเหตุการณ์จริงเลยตอนแรกก็ร้องเพลงทำเพลงไปอย่างนั้นแหละ <laughs> แล้วก็พอไปเห็นงูก็นั่นแหละก็ react นิดนึงทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับจะไปตีจะไปไล่อะไรมันเราก็สงสารมันนะเขาก็แค่มาหากิน เราก็ เป็นไงล่ะอิ่มไหมอะไรประมาณนั้นแหละครับ หดหู่เหมือนกัน <laughs> สงสารไก่ก็สงสาร งูก็ไม่อยากไปทำลายอะไรมันครับ ค่อนข้างดุครับตัวเนี้ยค่อนข้างดุไอ้ตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยผมก็ให้พวกพี่ปอเต็กตึงมาช่วยจับช่วยอะไรเขาก็จะเอาไปปล่อยไว้ที่อื่นแล้วครับตัวนี้เพิ่ง แต่มันก็น่าคุ้นๆน่ะมันก็เหมือนจะเคยมาแล้วอ่ะโอ้โหครั้งแรกนี่ ครั้งแรกนี่ตกใจมากครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยไอ้ที่เห็นในคลิปอ่ะไก่ไม่ได้มีเต็มเล้าหรอกครับมันมีแค่ตัวเดียวเป็นพ่อพันธุ์นะฮะแต่ไอ้รอบต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ผมเคยเลี้ยงไก่ไข่ แต่ประมาณแบบ20ตัว19ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆหายไปนะทีละ3ทีละ3ทีละ4แต่ตอนนั้นน่ะตอนที่ไก่หายอ่ะเราจะไม่เห็นร่องรอยเพราะงู เหมือนเขามาตอนกลางคืนนะครับพอตอนเช้าเขาก็หาทางออกได้ไก่ไข่เนี่ยเน็ตๆเลย20ตัว แล้วก็มีไก่แม่พันธุ์ลูกเจี๊ยบ7ตัว <laughs> ลูกเจี๊ยบ7ตัวแม่ไก่1ตัวพ่อไก่ถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็3ตัวครับ หมดแล้วแต่ก็ยังเหลืออีก2ตัวตอนนี้แต่ก็ไม่ได้เอาไปไว้ที่ตรงนั้นแล้วครับตัวนี้น่าจะประมาณเกือบหมื่นครับน่าจะประมาณ 9,000 หรือไม่เกินหมื่นหรอกครับมันเป็นเหมือน เราไปซื้อต่อไก่ประกวดที่เขาประกวดชนะแล้วอะไรเงี้ย แต่คุณพ่อเขาซื้อมาเขาไปหามา ตอนนี้ยังอยู่ในกรงที่เดิมนะครับตามในคลิปเลยเพราะว่า ท้องเขาโตมากตอนนี้เขากินไก่เข้าไปแล้วเขาก็จะนอนพักผ่อนของเขาผมยังไม่ได้แจ้งใครแต่ว่าปลอดภัยครับเพราะตรงนั้นไม่มีคนเข้าไปวุ่นวายสิ่งแรกเลยนะถ้าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือต้องดูแลเอาใจใส่ครับต้องหมั่นดูแลมาดูเขาบ่อยๆมาสำรวจ ดูช่องทาง ที่มันจะก่อให้เกิดเหตุอย่างนี้ได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยคือเรารู้เลยแล้วว่าเราผิดเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเอาใจใส่มากพอครับ ส่วนงูก็เราก็ไปทำอะไรเขาก็ไม่อยากจะทำร้ายเขาเพราะว่าเขาก็แค่ทำ มาหากินตามธรรมชาติสัญชาตญาณของเขามันอยู่ที่เราว่าเราจะ ป้องกันและก็ใส่ใจกับสัตว์เลี้ยงของเรามากน้อยแค่ไหนครับ